อ่ะลองโดดเฉียงก็ได้สะพานนะ ลองไปเฉียงเฉียงก็ได้ ใช่ไหมเพราะบางทีเรามีเหตุจำเป็นที่ต้องโดดเฉียงเหมือนกันนะ
ใช่
บางทีอ่ะรถมาปุ๊บตกใจเบรกกลางไงเนี่ยเราต้องโดดเฉียงหลบอ่ะอ่ะ
ต้องหักหลบ
ต้องหลบแต่เนี้ยเราก็รู้แล้วเอ้ยถึงอย่างนี้เราก็ยังโอเคนะเราคุมรถอยู่นะ อ่ะสะพานหน้านะคะ สะพานเนี้ยลอยสี่ล้อเลย แล้วสะพานมันเฉียงมันลงไม่พร้อมกัน มันเฉียงอ่ะไปได้เลยค่ะ นี่ สูงไหม
สูงครับสูง
สูงแล้วก็มันเฉียงด้วย
ครับ
แต่ลงได้นุ่มไหมคะ
นุ่ม
นุ่มแล้วอยู่
อยู่ด้วย
อ่า กลัวไหมเมื่อกี้กลัวไหมคะ
ปกตินะ
อ่า
กลัว
มาความเร็วเท่าไหร่อะ
ร้อยยี่
ร้อยยี่นะเจ้าถิ่นบอกว่าสะพานเนี้ยถ้าเกินสี่สิบลอยหมด แต่เรามาร้อยยี่เรามาสามเท่าอ่ะ
อืม